พลทหารมิทีนพลทหารแท็ก
ครับ
ครับ
พรุ่งนี้เป็นวันพบญาติช่วยกันทำความสะอาดค่ายให้เรียบร้อย
ทราบครับ
ทราบครับ
มิทินทำไมครูฝึกชอบนั่งอ้าขาวะ
อยากรู้ก็ไปถามดิ
อะไร เป็นอะไรปิดจมูกทำไมก็ลมมันเย็นอ่ะมีปัญหาอะไรไหม
เปล่าครับเปล่าครับ
ไม่มีอะไรครับไปไปไป
มิทีน
เจ๊ดาวมาคนเดียวเหรอ
แม่ติดงานก็เลยให้พี่มาคนเดียว นี่แม่ฝากเจ๊บอกของโปรดมาให้ด้วย มิทีนแม่บ่นอยากได้ลูกสะใภ้แล้วนะ
พี่ก็หาเมียดิแม่จะได้มีลูกสะใภ้
ว้ายปากเสียฉันไม่ชอบชะนีอ่ะฉันชอบ
พลทหารกินอะไรกันน่ะ
แจ่วบองครับ
โหของโปรดครูเลยมีข้าวเหนียวด้วยจำสักคำได้ไหมนี่
ตามสบายเลยครับ
อร่อยจังเลย
นี่เหม็นอะไรนี่
ไม่ใช่กลิ่นแจ่วบองนะ
ครูฝึกคะอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ
อะไรอะคะ
น้ำยาอนามัยขวดรุ้งของมิทีนรุ่นเจนฟรีค่ะ
เฮ้ยมิทีนซื้อมันเราเลยว่ะเฮ้ยมันเอาไว้ทำอะไรอะเจ๊ดาว
เอาไว้ล้างน้องสาว แต่สูตรนี้ล้างน้องชายก็ได้นะ
ฮะ น้องใจ
น้องชาย
ใช่แล้วใช้ได้ทุกเพศเลย แอล จี บี ที คิว ก็ใช้ได้ วันนี้เจ๊เตรียมมาให้ด้วยนะ เอาไปคนละขวดเลย
ขอบคุณครับ
อันนี้ให้ครูฝึกด้วยค่ะ ตัวนี้อ่อนโยนมาก ไม่ต้องรอให้มีปัญหาใช้ล้างได้ทุกวันเลยนะคะ
ต่อไปฝึกหนักๆอากาศร้อนๆ
จะไม่อับไม่คันไม่มีกลิ่นแล้วเย้
เอ้
หนึ่ง สอง หนึ่ง สองหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง
อ้าวเหนื่อยไหมมานั่งพักกันก่อน
ขอบคุณครับ ขออนุญาตครับครู
ญาติครับกู สะอาด
ไม่แห้งตึง
หอมกลิ่นคาราเมลด้วยสดชื่
สดชื่
น
น เฮ้ย
เอ้านี่ไงน้ำยาอนามัยกวนลุงของมิทีนรุ่นจินฟรีที่เราใช้
ล้างสะอาดมากตอนนี้กล้าอ้าขาแบบสบายใจเลย
เขามีให้เรียกมากกว่าสิบสูตรแต่ตอนนี้สูตรเจนฟรีคือที่หนึ่งในดวงใจของมิทีนเลยนะครับ
ถ้าน้องสาวมีปัญหา
มิทีนก็มีคำตอบนะครับหมายถึงมิทีนนี่นะ